ถอดรองเท้าไหม อ่ะให้พ่อถอดฮะพ่อถอดให้อ่ะ ทำไมเวลาเราสะง้อสะแงะนี่มันสะง้อสะแงะโลกเอ้ย เวลาเก่งก็คือเก่งเก่ง ฮะ ไปเข้าบ้าน เช็ดมือด้วยทุกคน ไปล้างมือก่อนพี่ธีเก่งคนเก่งปะพี่ธีไป
ดีก็
เป็นไรครับ
อุ้ยยุงยุงยุง
โอ้ยุงกัดป่ะป่ะป่ะต้องล้างมือก่อนนะเอาป้านุชเอายามาทาสิ
โอ้
โอ้อะไปไป ไปไปไป อ่ะล้างมืออ่ะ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  อืม อ่ะ
พ่อพ่อเอาระเบิดแล้วลงสิ เดี๋ยวได้จะกดใช้อย่างนี้
นี่ไง
แล้วแค่อันเดียวก็พอแล้ว
ใช่เนี่ยเรามีแค่อันเดียวก็พอแล้วเนี่ย
เราพี่เยอะแล้ว
ใช่อ่ะอ่ะพี่ธี มาเร็ว
พี่ถึงตึงเยอะแล้ว
อันนี้อะไรนะคิเลอะไรนะ
เราพี่เราพี่ซ้ายอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผสมกัน ผสมกันเลย
ใช่ผสมกันเลย
อืม เมื่อกี้เห็นบับเบิ้ลเยอะไหม
เยอะมากเลยลูกไป ไปได้ ตัวแสบเลย ไปเร็ว อ๋อโอเคพ่อปิด
น้องพี่ยุงกัดตรงไหนไหมลูกทายาไหมครับ อ๋อตรงหู
โอ้โหแดงจริงด้วยอ่ะ
ใช่เป็นตะมะวาแล้ว น้องพีชอบโดนยุงกัดที่หู
คุณอารยาส่งมาสองร้อยดวง เสียงเดินกึ๊บกึ๊บกึ๊บ เสียง ลูกสาว
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าถอดรองเท้าอัญญา เธอจะเดินวนทำไมอ่ะ เหรอ เอามามีมาเป็นคุณสตรีครับผ้าไอ้
พับดอกบัว
พับดอกบัวพับผ้า
ทำไมมือเธอก็เป็นก็เป็นแบบ
อันนี้กลิ่นต้นหอมเหรอ อันนี้กลิ่นต้นหอมเหรอ
เย็นนี้เรากินอะไรกันดีอ่ะ
นี่ไงก็จะซื้อต้มหมูมาไว้อ่ะ
อ๋อโอเค
กินร้อน
มามิมามิจะไปพับดอกบัว มามิจะไปพับดอกบัวอ้วน
ไหนไหนอะไรอะไรเอาเอาอ้วนมาไว้นี่มา
มาไปดูมามิไหมไปดูมามิพับไหมคะไปไหมคะ
งอแงนะ
เลียนแบบว่า อ่ะกิ๊ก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 
อ่ะแล้วไอ้นี่ไปไหนอ่ะไม่มีที่ ไอ้นี่ไอ้นั่นอ่ะไอ้เป็นแจกันอยู่ไหนอ่ะ แจกันป้ารู้เอาไปล้าง
มีคนบอก ฮัลโหล ยังอยู่ไหม เรายังอยู่กันนะ